ไม่รู้ <laughs> ยิ้มใส่ได้ไหม
ไลฟ์สดของผม
เดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดของจ่าเอ็ก ไออันนี้ทำวันนี้ทำปั๊มลมใช่ไหม ปั๊มไม่ขึ้นใช่ไหมครับวันนี้ เอาถามอาการนี้มันเป็นตั้งไหนคือตึงในเฮ็ดอันนี้ ละ5,500เขามาเบิ้งคลิปไอ
ใส่เกียร์ไม่ได้เบรกไม่อยู่
อันนี้ ลมปั๊มไม่ขึ้นเลย เบิ้ลไปเถอะวันนี้
พวกนั่นเลย
เนี่ย
กาว
เดี๋ยววันนี้พี่วันนี้ไลฟ์สดของจ่าเอ็กด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวพี่อาจจะไปเดี๋ยวพี่ไปทำให้ก็ได้ตรงนี้
มากบแกะได้ไหม
ตัวไหนตัวนี้เหรอ อ๋อตัวข้างในเนี้ย ปั๊มลมนะครับปั๊มลม เดี๋ยวถ้าถอดออกแล้วเลยเดี๋ยว <laughs> ยิ้มใส่ได้ไหม ว้าวอยู่อยู่ ในน้องมันเป็นยังไงก็รถคันนี้ปั๊มลมเอาเดี๋ยวบ่ถึงหน้าตัว
ปั๊มลม
ปั๊มลมบ่ขึ้น
มันไม่มีแรง
บ่มีแรง
ไม่เอา
<laughs> เพื่อนตรงนั้นเลยตรงนี้แหละ
ไม่ล่ม
แค่นี้ก็ได้พี่
คือบ่เฮ็ดงานแน่หรือพี่
ว่าถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ตัวอ้ยู่
โอ ตายแล้ว
ปั๊มลมบ่ขึ้นบ่
อืม
ไอ้เบิ่งเรามันเป็นอิหยังนี่บ่ปั๊มลมมันฝามันติ
อืม แหวนหักครับ
แหวนลูกสูงคือแหวนไอ้ห้องฝามัน
แหวนห้องฟ้า
แหวนอยู่ฝานะ
อ่า
คิดว่าสิดีบ่เอาคิดเอาตามเขาในใจนะ
ดีเลยเนาะเฮ็ด
เฮ้ยมันดีติ
ปานนี้ไม่ดีเลยเนาะ
เซ่เดี๋ยวเบิ่งนี่เป็นยังไงนี่ FC บอกว่าบ่เห็นหน้าตัวเลยสิวะ นี่หาล้านกว่าคนไปเนาะ
โอ้ตาย
เอาสิประกอบแล้วว่ามื้อนี้
แล้ว
อ๋อใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ รถคันนี้น่าจะใช้ได้อยู่ดอก นี่ครับลูกพี่แกก็มาคุ้มแล้วครับพี่หนุ่ย
มีกาวไหม
มีครับเดี๋ยว
กาวเราเหลือไหม
พี่หาให้ ประกอบเข้าคืนเลยนะอันนี้ไปรื้อฝามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ใส่ฝาเราบ่น้อง
ไปแล้ว
เดี๋ยวลองสตาร์ทเลยเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
อ๋อคือเดี๋ยวช่างเอกเราสิไปสตาร์ทแล้วครับ ล็อกกี้210บ่พี่หนุ่ย
200 210
210นะครับล็อกกี้ แรกๆเลย
ตัวแรก
เจ้าคุณปู่ครับเจ้าคุณปู่นี่ครับลองลมดูนะครับ ช่างเอกประกอบเสร็จแล้ว ประมาณ9ประมาณ10นะครับ ว้าว ใช้ได้แล้วนะครับจากไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไปลองกันนะครับ